เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็เกมเศรษฐีมีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ มาพร้อมกับ สอง กิจกรรมเลย แต่กิจกรรมจริงๆจะเป็นกิจกรรมจี้เครื่องรางนะครับ ก็อีเวนต์แรกนะฮะก็จะเป็นลูกเต๋าใหม่ก็อัปเดตเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะฮะสำหรับลูกใหม่นะครับ แต่ขอบอกว่าลูกเต๋าใหม่ที่มาในวันนี้ในเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นลูกเต๋าที่ น่าจะเป็นเกือบเกือบลูกเต๋าล่าสุดของเกาหลีนะ โอ้ โหถือว่าเซิร์ฟไทยนี่เอาลูกเต๋าแบบโอ้โหล้ำๆล่วงหน้าเกือบล่าสุดของเกาหลีครับ ชื่อลูกเต๋าว่า ลูกเต๋าคู่นักเดินเรือนะครับ ก็ถ้าใช้เพชรซื้อนะครับ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะครับ แต่ถ้าเลเวลตัน เจ็ดสิบห้า แล้วเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคา กี่ทองครับ เดี๋ยวดูก่อน อ่าหนึ่งล้านสองแสนทอง อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยเนาะ แล้วก็แน่นอนครับ ค่า status ของเก่าก็จะลดลงนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ อัปเกรดลูกคู่หูนักเดินเรือจนถึงเวลสูงสุดนะครับ พบกับความสามารถสุดพิเศษ แล้วก็รับตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางคลาส S นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอขายลูกเต๋าเก่าดีกว่าครับ เพราะยังไงผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ลูกเต๋าเก่าเนี่ย อ่ะขายลูกเต๋าเกรดหิมะไปเลยแล้วกันครับ แล้วก็มาซื้อลูกมัน อ่ะผมซื้อได้ทองอยู่แล้วครับ อ่าหนึ่งล้านสองแสนทอง อ่ะแล้วก็เราเอามาอัพกันเลยครับ อ่าขั้นสุดท้ายครับ อ่าอัพตันแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูในกล่องจดหมายกันนะครับ ว่าได้จริงหรือเปล่านะสำหรับตัวสุ่มจี้ข้างล่าง S แต่ก่อนอื่นครับฟังเสียงของลูกเต๋านี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่เสียงก็จะประมาณนี้เนาะ ก็มีเสียงโลมาด้วยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตเอฟเฟกต์นะครับ นี่มันจะมีปลาโลมาลอยออกมาด้วยนะครับ ก็เป็นลูกเต๋าที่สวยอยู่นะนะครับ อ่ะเราไปดูกล่องจดหมายกันครับ อ่ากล่องจดหมาย อ่าอยู่นี่ครับ นี่ตั๋วสุ่มจี้ข้างล่าง S เป็นตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฮิต S นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ครับว่าจี้ข้างล่างสุดฮิตเนี่ยผมจะได้อะไรนะครับ ไปดูเลยครับ มันจะสุ่มจี้สุดฮิตอะครับ โอ้โห ได้แกนแม่เหล็ก ที่จริงผมหวังตัวหมวก speed นะ ผมว่าน่าจะมีโอกาสได้นะ ไอจี้ไอเนี่ยผมมีเยอะอยู่แล้ว อ่ะ ต่อไปเรามาดูอีเวนต์หลักกันบ้างครับ อีเวนต์หลักก็จะเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับ มาใหม่สองจี้เลยนะนะครับ อีกจี้ครับ ไม่เชิงเป็นจี้ใหม่ เป็นจี้ที่อัปเกรดความสามารถให้เปอร์เซ็นต์มันเยอะขึ้น เป็นแบบติดเกตแบบคริสตัล อีกจี้หนึ่งเป็นจี้ใหม่เลยครับ เป็นจี้ แผนที่ถ้ำน้ำแข็งเท่านั้น แต่เราไปดู จี้ที่เก็บความสามารถก่อนที่เป็นจี้เก่า แต่อัพความสามารถให้มันเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้น ก็คือจี้ โล่สะท้อนกลับแต่อัพความสามารถขึ้นนะครับ ก็คือเป็นแบบคริสตัลนะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะ ถามว่าจี้เนี้ยมันมีข้อดียังไง จี้เนี้ยถ้าเพื่อนๆใส่ไปเนี่ย ถ้าเราไปเจออีเจี๊ยบเนี่ย ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ย พยายามดึงเข้าแลนด์มาร์ค ถ้าจี้ตรงนี้ติด เราจะไม่โดนดึงเข้าไปครับ เนี่ยมันเป็นข้อดีของจี้ข้างล่างนี้นี่แหละ ถ้าเพื่อนๆใส่จี้นี้ไปอ่ะ โอ้โหแบบ ใคร เออถ้าใครมาดึงเข้าแลนด์มาร์คนี่ ถ้าจี้นี้ติดสบายเลยอะนะครับ ก็จี้นี้ก็ดีอยู่นะ ต่อไปมาดูจี้ใหม่ครับ อันนี้เป็นจี้ใหม่ล่าสุดเลยนะ เฉพาะแผนที่ถ้ำน้ำแข็งเท่านั้นนะครับ ก็คือชื่อจี้ว่าค้อนหินนะครับ ก็คือความสามารถก็คือ เมื่อตกยังจุดคริสตัลน้ำแข็งก็คือที่เป็นจุดคริสตัลที่มีสี่จุดอะนะครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำลายธารน้ำแข็งได้ ก็คือหมายความว่าเวลาเราไปตก ตรงจุดคริสตัลน้ำแข็งเนี่ย มันจะให้เราเลือกถูกไหมครับว่าเราจะสร้างเมืองหรือว่าเราจะ เอ้ย เราจะสร้างเมืองหรือว่าเราจะ สร้างน้ำแข็ง แต่ผมน-น่าจะประมาณนี้เนาะนะครับ แต่มันสามารถทำลายได้ไง ถ้าเกิดเราเลือกสร้างน้ำแข็ง เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะทำลายธารน้ำแข็งหรือว่าเราจะสร้างธารน้ำแข็งน่าจะประมาณนี้เนาะ ซึ่งความสามารถของจี้เนี้ยน่าจะเหมือนกับตัว กราเซีย น่าจะชื่อกราเซียนะ นะครับ ก็มาพร้อมใหม่สองจี้ แต่ แต่หน้าแรกมันเขียนบอกว่ารับสูงสุด สามร้อยเพชร แต่ผมไม่รู้นะว่ามันแจกเพชรจริงๆคือจี้ไหนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ทราบนะ ถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ เราไปดูประกาศครับ ประกาศก็ยังไม่มานะครับ อ่า มาดู event item นี่ครับ นี่ครับ ก็คือ เอ้ย เราไปดูอีเวนต์รวมมันก่อนครับ ลืมไป ขอบอกว่าอีเวนต์เนี้ยน่าจะง่ายอยู่นะ นะครับ มาดูอีเวนต์รวม นี่ครับ เพื่อนๆสังเกตตรงแผนผังตรงนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ค้อนนะครับ ต้องไปหาค้อนคลาส A ไปรวมกับค้อน A อะไรก็ได้ มันก็จะ fix เป็น ค้อนเลย ก็ถือว่าง่ายอยู่นะ แต่ถ้าอยากได้โล่ ก็ต้องไปหาโล่มา แล้วนำไปรวมกับ A อะไรก็ได้นะครับ fix เป็นโล่ S บวกนะครับ เป็นโล่ S บวกคริสตัลนะ เอ้ย เอ้ย เป็นคลาส S ไม่ใช่ S บวกพูดผิด ก็ มันก็ง่ายอยู่นะ แต่เดี๋ยวขอไปดูใน นี่ก่อนครับ อ่ะ กิจกรรม M เออ แต่โล่ที่แจก อ๋อ นี่ครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากได้โล่คริสตัลเนี่ย โล่ A คริสตัลเนี่ย เพื่อนๆที่ ค้อน ค้อนกับโล่คลาส B เนี่ย ให้ได้เจ็ด อันมาแรกนี้ แต่ถ้าเกิดเราไปสุ่มจี้กล่องจี้ข้างล่างแบบพรีเมียมห้าครั้งอ่ะ ถ้าเกิดเราดวงดีได้ A เลยก็ ก็โชคดีนะ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ค้อนก็ต้องหาไอ้นี่เนี่ยให้ได้ห้าอันนะครับ นี่เนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆได้จี้พวกจี้โล่หรือว่าจี้ขอเนี่ยแลกเป็นวัตถุแห่งแสงสว่างได้ แต่มันมีข้อแม้คือพอแลกวัสดุไอเทมจะไม่หายไปเนี่ยมันจะเขียนหมายเหตุไว้นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวหายนะครับ เนี่ยอย่างไอเนี่ยวัสดุไอเทมจะหายไปนี่มันจะเขียนประมาณนี้นะครับ อ่าอีเวนต์เล่นก็นี่ครับชนะ tourism ก็มันก็แจกให้อันหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้โล่เนี่ยแค่หกอันพอนะครับ แล้วก็อีกอันนึงไปเล่นชนะ tourism เอานะครับ อ่ะตอนนี้ผมมีอยู่สองร้อยห้าสิบแปดเพชรเดี๋ยวลองสุ่มสักหน่อยแล้วกันเนาะไม่รู้ผมจะหาชิ้นส่วนเจอหรือเปล่าอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับ อ่านี่ครับได้มาหนึ่งอันแล้วครับ ก็ผมไม่รู้หรอกนะว่าไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยมันออกง่ายหรือเปล่านะครับอ่ะสุ่มไปเรื่อยครับ โอ้โหไม่ได้เลยครับ โอ้โหผมว่าน่าจะออกยากอยู่นะ อ้าว จีเต็ม อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วลองเปิดคะแนน lucky ดูครับเผื่อได้ฟิกเป็น S เลย โอ้แต่ผมว่าน่าจะออกยากอยู่นะ โอ้โหไม่ได้เลยครับ โอ้ผมว่าอีเวนต์เนี้ยน่าจะใช้เพชรเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวขายจี้ก่อนจี้เต็มตอนนี้เพิ่งได้มาแค่อันเดียวนะครับเราต้องการเจ็ดไอเราต้องการหกอันนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้แค่สองอันเองถือว่านับเป็นสองอันนะครับเปิดให้หมดไปเลยแล้วกันโอ้โหได้ B แต่แต่ไม่ได้ไอ้นั้นน่ะอืมอ่าได้มาสองอันแล้วครับอ่ะก็ได้มาสองอันแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดคะแนนลัคกี้กันอ่ะตอนนี้ผมได้มาสองอันแล้วก็ถ้ารวมเล่น tourism เนี่ยก็เป็นสามอันแล้วผมต้องการอีกสี่ห้าหกเจ็ดต้องการอีกสี่อันนะครับก็เดี๋ยวนอกรอบเดี๋ยวผมไปหาเอาเองก็แล้วกันเนาะนะครับก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆได้จี้คอหรือว่าจี้โลคริสตัลได้จี้ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับก็วันนี้ก็ขอรีวิวอีเวนต์ใหม่ไว้เท่านี้ก็กันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ